ที่ผ่านมาก็เคยเจอต้นเหลืองใบโทรมแล้วก็โตช้ามากเลยค่ะ ปัญหาก็คือรากเน่าด้วยค่ะ มันไม่งามไม่อะไรเลยค่ะปัญหา จะเกิดการแคะแกนหรือยังไงเราก็ไม่รู้สภาพดินเนาะเราเปรียบเทียบกับสวนอื่นนะคะ ก็คือ เพื่อนๆที่ทำมันสำปะหลังด้วยกันนี้เขาก็คือได้เยอะกว่าเราเป็น5เท่าของสวนเราเลย เราก็อยากจะรู้ว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือทำการปรับปรุงดินปรับปรุงต้นพืชยังไง ให้ได้ผลผลิตที่ดีกว่าเราถึงขนาดนี้เราก็เลยไปศึกษากับเพื่อน VO 17 Plus อะค่ะ ก็เลยลองมาใช้ดูก็ ผลแตกต่างก็คือดูได้ชัดค่ะ ความสูงก็เท่ากับ2คน เราก็มีความแตกต่างมากเลยกับที่ผ่านมา ก็ทำให้เราพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เปรียบเทียบระหว่างคนกับต้นมันนะคะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะขุดยังไง เพราะว่ามันก็สมบูรณ์จริงๆเลยค่ะเนี่ย เราก็เนี่ยแตกไปหมดเลย แล้วก็ต้นก็ลำต้นก็ใหญ่ ใหญ่นู่นอะ ใหญ่เยอะมาก ก็คือเพื่อนที่สวนข้างกันก็คือแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะ พอมาใช้ตัวนี้ก็มีความแตกต่างกัน พืชก็โตงามแล้วเราก็สามารถนำไปใช้กับพืชอย่างอื่นได้ ฉีด 5 วันฉีด 1 ครั้ง แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ด้วยค่ะพอใช้ VO 17 Plus มันก็มีความแตกต่างระหว่างต้นพืช ที่ผ่านมาปีที่แล้วกับปีนี้แตกต่างกันมาก ทำให้ผลผลิตเราอาจจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว แล้วก็เราก็อาจจะนำไปใช้กับพืชสวนที่เราปลูกได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ทำไร่ข้าวโพด ไร่อ้อย ไร่ยางพารา หรือว่าพืชสวนต่างๆนะคะ สามารถ สั่งซื้อได้ที่เพจนี้นะคะ รับประกันค่ะว่าความแข็งแรงของต้นพืชดีมากค่ะ